เรื่องกินขอให้บอก เขาเจ้าถิ่นนะคะ เขาบอกว่าที่นี่อร่อย
แล้วนี่หม่าล่าของเรา
ขั้นตอนแรกก็ใส่กระเทียมที่เราโขลกลงไปนะครับ ตามด้วยแป้งหมักทอดไก่นะครับ วันนี้ต้อมใช้ของนัสลินนะครับ สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดอีก 100 กรัมนะครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องปรุงส่วนผสมอื่นเพิ่มเลยนะครับ เพียงแค่ใช้ผงนัสลินจบในซองเดียวนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนี้เราจะเอาไปแช่ในตู้เย็นอีก 4 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะเอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับ นายต้อมก็จะนำพลาสติกใสนะครับ มาแรปก่อนนะครับ เพื่อให้เครื่องปรุงเข้าในตัวของเนื้อไก่นะครับ ก่อนที่เราจะนำไปทอดนะครับ
A few moments later.
หลังจากเราแช่ตู้เย็นเป็นเวลา 4 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็มาตั้งกระทะเตรียมที่จะทอดไก่เลยนะครับ ก็นำลงในกระทะเลยนะครับ วันนี้ต้องใช้เป็นเตาถ่านนะครับ เพราะว่าจะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับเพื่อน แบ่งทอด 2 รอบนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสูตรของไก่ทอดหาดใหญ่จริงอ่ะเขาจะทอดในหม้อนะครับ แต่ของในต้อมไม่มีนะครับ ก็เลยจะเป็นการทอดในกระทะดีกว่านะครับ
A few moments later.
หลังจากที่ทอดไปประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีได้นะครับ ก็ตักเศษน้ำมันนะครับ โรยหน้าด้วยหอมแดงเจียวนะครับ เหลืองๆเลยนะครับเพื่อน น่าทานไหมครับสำหรับไก่ทอดหาดใหญ่สูตรนายต้อมเข้าครัว